แก้มใสตื่นแล้วค่ะ วันนี้กินข้าวผัดนะคะ ป้าผัดข้าวให้ เนาะ นี่เลย อารมณ์ดีค่ะตื่นมาเนาะ น่ารักมากค่ะ กินเองค่ะ ใช้มือจับเองนะ นี่ ข้าวต้มถึงจะป้อนนะคะ ถึงจะใช้ช้อนป้อน แต่ถ้าเกิดเป็นข้าวผัด ข้าวเหนียวนางจะจับกินเองนะคะ วันนี้เช้าวันพฤหัสบดีนะคะที่ สิบสี่ มกราคม สี่หกนะคะ หกสี่ เป็นไงล่ะ โอ้ย แก้มใสดูทีวี ชอบดูทีวี นี่มุมของนางนะคะ อ่า เป็นไงลูก <laughs> เต้นดิ เต้นดิ แมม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 ก่อน แมมแมมก่อนลูก What is name มา ไหนลองท่องดิ ท่องภาษาอังกฤษดิ ท่องภาษาอังกฤษเนี่ย เอ บี ซี ให้แม่ดูดิ เออ เป็นไง อ่า X เป็นไง เป็นไง เออ นี่ เอ บี ซี ดิเนี่ยมาเนี่ย นี่อะไร ชี้ดิ ไปชี้ชี้ อ่ะ มัมก่อนงั้นน่ะ อ่า มัมข้าวก่อน ป้าผัดให้นะคะ ป้าผัดข้าวเอง นางชอบกินข้าวผัดกินเก่ง กินข้าวเก่งค่ะ ฝากติดตามแก้มใสด้วยนะคะ เด็กหญิง จุธาทิพย์นะคะ หรือน้องแก้มใสวัยสองขวบหนึ่งเดือนนะคะ วันที่สิบแปดนี้จะครบสองเดือนนะคะ สองขวบสองเดือนนะคะ ฝาก กดติดตามน้องด้วยนะคะ ไม่พูดไทยนะคะ จะพูดแต่ภาษาอังกฤษแบบนี้ What's your name? รู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> วชีนี่ อันนี้มุมนางนะคะ มุมภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนะคะ อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มเรียนภาษาเขียนนะคะ เพื่อเตรียมเข้าเรียน ชั้นอนุบาลแล้วนะคะ What you all อ่ะ ฝากติดตามคลิปต่อไปกันแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะแล้วแก้มใส สวัสดีค่ะแล้ว สวัสดีค่ะ ติดตามหน่อยด้วยนะ